ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะครับก็ขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองนะฮะยะลาละอยู่ถนน วงเวียนรอบ2นะสิวงเวียน2นะสิ เมื่อกี้เข้าวงเวียน1แต่ว่ายังไม่ได้อัปเดตอะไรนะสิ นี่ฮะ กองกำกับสอบสวนยะลานะ ที่นี่จัดสวยงามมากนะสิ ตำรวจภูธรยะลานะ นี่ มีการห้ามไปฝั่งโน้นนะ FC โอเคไม่เป็นไร ขอเลี้ยวซ้ายแล้วกัน เทศบาลโอเค เอาละ อ๋อเจอสบตอนะ FC นี่ คือเมื่อกี้ไปเวียนรอบสองรอบวงเวียนรอบหนึ่งนะก็กว้างเหมือนกันนะรอบสองก็กว้างเหมือนกันอีกนะ FC นี่อัยการนะสำนักงานอัยการนะยะลา โห ก็คือสรุปว่า ตัดตรงไหนมีไฟแดงตรงนั้นแหละ FC เนี่ยเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะต้องปลอดภัยนะ FC เอาละนี่ ดูถนนเทศบาลนะฮะซอยเทศบาลนะ1นะ FC นี่ครับวิทยาลัยนะ การสาธารณสุขนะสิรินธร ก็คนกันเยอะเหมือนกันนะ FC ขายของกันนะ FC นี่ วิทยาลัยพยาบาลนะเลยแล้ว หาอะไรกินเนี่ยแบบนี้ โอ้เจอด้านซ้ายของเราจะเป็นสวนสาธารณะนะ สวนหย่อมนะสวนขวัญเมืองนะแต่ว่านี่โหมาโผล่จุดนี้แล้วนะสิ นี่คือเทศบาลโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลของ เมืองยะลานะ FC เนี่ย ตรงไปนะสงขลาหาดใหญ่นะ FC แล้วเราไฟแดงแป๊บน้อยเล็กน้อยนะ FC ครับสวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่โอ้โหเนี่ย แยกนะซีโรรถนะ FC เขาจะเลี้ยวเข้าไปทางในถนนซีโรรถนะ FC นี่ช่วงนี้ขณะนี้เวลา 16:48 นาทีนะ FC ผ่านโรงพยาบาล ยะลาตรงไปนะ FC ผมขอไปทางที่ผมเคยผ่านมาแล้วผมจำไม่ได้นานแล้ว FC เมื่อกี้พา FC ทุกคนไปดูผังเมืองยะลานะศูนย์ข้าราชการนะ จัดไว้สวยงามจริงๆจริงๆเลยนะ FC เดี๋ยวหาที่ ขณะนี้เมืองยะลาเป็นเมืองที่ สีแดงนะ FC ต้องระมัดระวังกันด้วยนะ ผมก็ไม่กล้าออกไปเลยนะ FC ออกจากรถนะ นี่ฮะ ยิ้มจินดานะไลเลี้ยวซอยด้านซ้าย ขณะนี้วิ่งอยู่เส้นหลักนะตรงไปก็เป็นสอบตนะ FC อยู่ที่ถนนสิโรรสนะ FC ขณะนี้ ข้างหน้าไฟแดงนะ จัดไปช้าๆ เนี่ยเลี้ยวขวานะสตงนะแล้วก็มหาราชภัฏนะเลี้ยวขวาไปนะ มหาราชภัฏกับสตง นะ ตรงไปนะ คุณมายะลานี่ไม่ผิดหวังนะเพราะว่ามีได้กินทุเรียนเยอะนะทุเรียนนี่เยอะมากๆเลยที่นี่รับซื้อทุเรียนด้วยนะ มหามุตซอยเนี่ย วันนี้พาซื้อคุณมาอัปเดตถนนทางนะ ถนนก็สบายนะสะอาดด้วยนะ FC มีความปลอดภัยมากๆเลย นะฮะเขาทำงานกันอยู่ปกติกันอยู่นะ FC นี่ สหกรณ์ออมทรัพย์ ครูยะลานะ ผมขอเบี่ยงทางนี้แล้วกันนะซี ตรงไปไปปัตตานีนะสายเก่านะ เลี้ยวขวานะ วิทยาลัยเทคนิคยะลานะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตลาดสดนะหรือว่า สถานีขนส่งโดยสาร เทศบาล เมืองยะลานะ ผมขอเลี้ยวซ้ายนะสิ ไม่ได้มานานแล้ว ถนนภูมาชีพนะ ภูมาชีพ มันย้อนแสงนะเส้นนี้สามารถเบี่ยงได้นะมาจาก หาดใหญ่นะแล้วก็ตรงมาในตลาดสดตรงนี้นะสิมันย้อนแสงนะสิ มองเห็นกันไหม นี่ของอยู่ตลาดนะสิ นี่ มีคนเคยพาผมมาเส้นนี้นะ แล้วก็ผมยังจำไม่ได้นะที่ผมขับรถผ่านผมก็ คุ้นๆนะเส้นนี้ เวรนี้เขาเรียกว่าบ้านบัวยะลานะสเตทอ๋อมันขายของนะสิ โอเค ข้างหน้าจะมีขนส่งนะบขสนะ กาแฟมวลชนอยู่ตรงนี้นะเองนะสิกำลังหาอยู่นะ จำปาดะก็มีนะ FC ตรงไปหาดใหญ่นะเลี้ยวซ้ายเข้าตลาดสดนะ เลี้ยวขวานะ สวนศรีเมืองนะ FC ขอเวียนสักรอบได้ไหม จะตรงไปก็ได้นะ เอาละผมขอตรงไปนะ FC ส่งมาเส้นตรงนี้นะ FC มาดูบขส.เขาหน่อยนะถึงยัง ข้างหน้ามีไฟแดงนะบริเวณนี้สุมันจะมีลักษณะ สวนน้ำด้วยนะผมจำได้คุ้นๆนะ เลยยังไม่มั่นใจนะ FC นี่ฮะ ย้อนแสงนะฮะ ปรับมุมกล้องนิดนึง ขณะนี้เริ่มตอนเย็นแล้วนะ FC เกือบ 17 นาฬิกาแล้ว นี่ อ๋อสกูตเตอร์เยอะมากนะครับแถวนี้ สกูตเตอร์ไฟฟ้านะ โอ้ในตลาดก็คนเยอะเหมือนกันนะก็พยายามเลือก quarantine นะอยู่ห่างๆนะปิดแมสนะ โอเค นั่นแหละเขาไม่ค่อยผ่านในเมืองเพราะอะไรฮะเพราะรถมันติดนะ FC รถมันเยอะ เห็นด้านซ้ายเราเป็น ตลาดนะเยอะมาก ข้างหน้าไฟแดงนะไปไหนต่อเนี่ย มันย้อนแสงนะ FC อ่ะเลยซอยละเลยตลาดนี่ฮะ ส่วนน้ำอยู่ด้านขวานะปิดไปแล้วนะ FC นี่ฮะบริเวณนี้นะด้านหลังนะเจ๊งไปแล้ว นี่ฮะ ยังมีอยู่ไปดูข้างหน้าก่อนนะ FC ยังอยู่ไหมนะ นี่ฮะ ข้างหน้านะที่เป็นถัดจากดินว่างตรงนี้นะ ลองดูนะไม่รู้มันจะเปื่อยอย่างนะ FC ถ้ามันเปื่อยเมื่อไหร่คงอยากนะผ้าใบต่างๆยังอยู่นะ FC แต่ว่าผ้าใบคงยังไม่อยู่นะ FC นี่สวนน้ำอยู่ตรงนี้นะ นี่เลยนะฮะ FC สวนน้ำ ยะลาละ นี่ ตรงนี้นะ FC หายแล้วเหมือนกันนะ FC ไม่เหลือซากเลยนะปิดปรับปรุงนะ FC ปิดปรับปรุงนะนี่อ่ะชุดนี้เลยนะ เดี๋ยวผมย้องมาด้วยนะเสียดายนะ ขึ้นไปชั้น2นั่งดูได้ด้วยนะ FC โอเคผมขอหยุดขึ้นกลับนะ มีรถมาหรือเปล่า ไม่มานะ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ FC ถนนผ่านเมืองนะเสียดายนะปิดไปแล้วนะ ผ้าใบก็ไม่อยู่นะเจ๊งหมด ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ FC มีนักเต้นอะไรนะทำคลิป โอเคนะฮะ FC